สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนกังวลนะครับ นั่นก็คือเรื่องฝุ่น PM2.5 ที่ส่งผลต่อสุขภาพของเรากันครับ ช่วงนี้หลายคนคงสังเกตได้ว่าเวลาออกไปข้างนอกสักพักเนี่ยกลับมาก็รู้สึกตาแสบนะครับ คอแห้งบางทีอาจไอเล็กน้อย นี่คือสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกเราว่ากำลังได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM2.5 นั่นเองครับ เพราะว่าฝุ่นเหล่านี้เล็กมากนะครับ จนสามารถเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้ง่ายทำให้เกิดการอักเสบและการสร้างอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ในร่างกายเราได้นั่นเองครับ แล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงดีล่ะครับคำตอบคือวิตามินซีนั่นเอง วิตามินซีนะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่เกิดจากมลพิษครับ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง ลดการอักเสบ และช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่ได้รับความเสียหายอีกด้วยครับ นี่จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ร่างกายเราต้องการในยุคที่มลพิษเยอะแบบนี้ครับ Nutrilite Vitamin C Plus ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ช่วยเสริมวิตามินซีให้ร่างกายนะครับ เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องเดินทางหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งบ่อยๆ หรืออยู่ในพื้นที่ที่มีมลพิษสูงนะครับ นอกจากนี้เองก็อย่าลืมสวมหน้ากากนะครับเมื่อออกไปข้างนอก ดื่มน้ำให้เพียงพอ และก็เช็คค่า PM2.5 ก่อนออกจากบ้านด้วยนะครับ